ของโจรสลัดที่ตามหาความฝันมันจบลงแล้วอย่างนั้นเหรอฮะ เฮ้ยความฝันของคนเรานะ ไม่มีที่สิ้นสุดหรอก ใช่ไหม ชนะตัวเองมันสนุกกว่านะโอ้หัวเราะเยาะแล้วมันยังไง ถ้าหากจะไปสู่ความสูงส่งละก็นะไอการทะเลาะกันมันก็เท่านั้นเอง ฮะจริงหรือเปล่า
โอเคนะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม ฮันเตอร์คุงนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่นผลมังกรล่าค่าหัวนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เจอคนแล้วนะครับ โอเค ผมจะลองเปิดดูอ๋อโอเค เปิด พี วี พี ได้ครับ มีผลลาวาหนึ่งคนนะครับ อีกคนหนึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าผลอะไร ผมลองดู เขาหนีครับ เอ้ยผลแสงครับ แสงตื่นนะครับ สู้ได้ไหมเนาะ โอเค โดนหนึ่ง โอ้โชเคนไม่โดนครับ โอ้ผมก็ลากไม่โดน เขาจุกเก่งนะเนี่ย โอ้ผมตีผิดคนครับผมตีเพื่อนเขา รู้สึกว่าเขาน่าจะเลเวลน้อยนะครับอีกคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าผมจะได้ค่าหัวโอเคลากโดนตายแน่นอนครับติดไฟ โอเคต่อไปก็อีกคนนะครับ เขาชอบผลกลับด้วยนะครับโอเค เอาโชเคนไปนะครับ โอเคนะ โอเคลากไปตูมโอเคผมไม่ได้ค่าหัวจริงนะครับ โอเคแล้วก็ไปหาต่ออะไรกัน มีคนสองคนอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาเขาพีพีกันอยู่นะครับโอเคผมก็จะไป ผมก็จะไปแจมกับเขาด้วยแล้วกัน โอเคครับผม ลากได้หนึ่งครับ ลากโดนด้วยนะครับ โอเค superhuman โดนเหมือนกันครับ อุ้ยเขาหลบผมได้ โอ้ลากย่นระยะมาครับ โอ้ มีอีกคนนึงด้วยนะเมื่อกี้ ผมจะพุ่งเข้าไปดูอู้ผมพุ่งเข้ามาโดนแข็งอะไรครับเนี่ยโอเคผม ฆ่าได้อีกหนึ่งครับ ทีนี้จะเอายังไงกัน โอเคผมลากผมโดนปืนพิษเขา ทำยังไง นี่ ลากโดนไหมเอ้ยลากโดนนะครับได้ค่าหัวมาตายโดนเผาตายแน่นอนครับ โอเคคนนี้เขายืนทำไมครับผมลอง ตีเขาดูแล้วกัน โอเคน่าจะเวลน้อยนะครับ ตาย เวลน้อยจริงๆด้วยนะครับ โอเค ก็จะบินหาคนต่อแล้วกัน จะมีไหม โอเคผมเจอนะครับคนที่ผมเพิ่งฆ่าไปตอน เมื่อกี้นะครับ มีสองคนเลย เขาน่าจะไล่เขาเพิ่งน่าจะ พี พี กันอยู่เขาไล่นะครับ โอเคผมลากไม่โดนนะครับ โอเคโดนครับ skill สามโดน โอ้ผมโดนแข็งแล้วแต่เขาไม่สนใจผมนะครับเขาจะลากคนนั้นครับ โอ้คนนี้เขาไม่ได้เปิด พี พี นะผมเลยดึงเขาไม่โดน โอเค คนนี้ใช้ผลแสง ผลแสง อ๋อ อ๋ออ๋อผมลืมไปว่าทหารเรือฆ่ากันไม่ได้ผมลืม โอเคผมลากแล้วกันโนเลยครับ เอาเอาทหารเรือมาช่วยผมนะ ใครจะได้ โอเคนะผม <laughs> ได้นะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้